ครับ
พี่ใหญ่ผมถามนิดนึง คราวเนี้ย ถ้าเราไม่ได้เลือกตั้งเนี่ยเราเสียสิทธิ์อะไรไปบ้าง
อ๋อถ้าเป็นสสก็ไปสมัครไม่ได้ครับ
เราไม่เป็นสสสิเราเป็นประชาชนนี่แหละ
ไป ไม่ เราถ้าเราจะไปทำงานการเมือง ก็แค่สิทธิ์การทำงานในการเมืองฮะเป็นสสส
อ๋อ
วไม่ได้สทไม่ได้ครับสมาชิกสภาเทศบาลก็ไม่ได้นายกอบตก็ไม่ได้
อ่า
ครับเท่านั้นเองครับ
ครับ
ไม่ได้มีอะไรมากกว่านี้
จริงนะถ้าเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้คนออกไปเลือกตั้งเนี่ยกกตเนี่ยน่าจะออกมา ชี้แจง แบบที่คุณนศสงสัยนะครับว่าถ้าคุณไม่ไปเลือกตั้งแล้ว คุณจะเสียสิทธิ์ต่างๆแม้กระทั่งไม่รู้เสียสิทธิ์การร้องเรียนอะไรด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าเราน่าหามานะแบไต๋น่าหามาใน มะรืนนี้พรุ่งนี้ก็ได้มาบอกคุณผู้ฟังของเรา นะครับ
จริงๆเห็นด้วยกับพี่ลงนะ ไอ้คนที่ไม่เคยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเลยแล้วอยู่ๆวันดีคืนดีออกมาร้องแร่แหกกระเชิง ว่ารัฐบาลไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ไอ้พวกเนี้ยไม่ต้องฟังมัน เอานี้ที่เรื่องจริงนะ ถูกไหมฮะคุณไม่สามารถจะใช้สิทธิ์ความเป็นประชาชนทั่วๆไปได้เพราะคุณไม่ได้ไปใช้สิทธิ์ไม่ได้ไปทำหน้าที่ของความเป็นประชาชนไทย ดังนั้นเวลาเกิดประเด็นอะไรขึ้นมาคุณจะมาอ้างสิทธิ์ไม่ได้อันนี้น่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าจะแอดเข้าไปนะครับสำหรับ สิทธิและหน้าที่ของการเป็นพลเมืองไทยครับผม